PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ วันนี้เราจะเอาเรื่องทฤษฎี CTD TCD ที่เคยคุยกันไป มาลองดูในทางปฏิบัติกันบ้างค่ะ เหมือนกับว่าเรารู้เรื่องชิ้นส่วนเครื่องยนต์แล้ว วันนี้เราจะมาลองประกอบเป็นรถแล้วก็ขับในสนามจริงกันเลย ค่ะ วันนี้เรามี 2 เคสหลักๆนะคะ คือยาเคมีตัวใหม่เพรสุโลกับยาไบโอเทคอิมมูนคิวแล้วก็จะคุยกันต่อเรื่องการจัดการการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การตอบคำถามอย.ค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องเส้นทางอาชีพที่น่าสนใจมากๆ จากความรู้นี้
ครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ของเราวันนี้ ก็คืออยากจะเชื่อมโยงให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับว่างานวิศวกรรมที่เราทำกันในโรงงานผลิตยาเนี่ย มันไปอยู่ในเอกสาร CTD โมดูล 3 ได้ยังไง และทำไมข้อมูลพวกนี้มันถึงสำคัญมาก ในการขออนุมัติยา ซึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคโดยตรงเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เคสแรกกันเลย ยาเม็ดลดความดันเพรสุโล อันนี้เป็นยาเคมีนะคะ สมมุติเราต้องเตรียมข้อมูลส่วนโมดูล 3 ที่เป็น drug product วิศวกรจะเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนบ้างคะ
โอ้โห เกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นทางเลยครับ อย่างเรื่องการควบคุมวัตถุดิบใช่ไหมครับ ใน section 3.2.P.4 เนี่ย เราก็ต้องมีพวกรายงาน qualification ของระบบ HVAC ในคลังสินค้า หรือไม่ก็ temperature mapping นะครับ เพื่อยืนยันว่าวัตถุดิบเนี่ยถูกเก็บในที่ที่เหมาะสมจริง
อ๋อ คือต้องมั่นใจว่าวัตถุดิบยังดีอยู่
ๆ ใช่ครับ เพราะถ้าเก็บไม่ดี วัตถุดิบอาจจะเสื่อมสภาพได้ อันนี้กระทบคุณภาพยาทั้งล็อตเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเอกสาร พอมาถึงกระบวนการผลิตเอง หรือ 3.2.P.3 เนี่ยทุกขั้นตอนเลยครับ ต้องมีหลักฐาน อย่างการผสมก็ต้องมี qualification report ของเครื่องผสม ต้องระบุ CPPs ที่สำคัญ เช่น ความเร็วเวลาผสมอะไรพวกนี้
CPPs นี่คือ Critical Process Parameters ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกพารามิเตอร์ที่สำคัญต่อคุณภาพยา หรืออย่างการตอกเม็ดเนี่ย ก็ต้องมี qualification report ของเครื่องตอกยา ทั้ง IQ OQ PQ นะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเครื่องเนี่ยตอกยาได้สม่ำเสมอทั้งน้ำหนัก ความแข็ง ความหนา แล้วก็ต้องระบุ CPP อย่างแรงตอกด้วย เพราะมันส่งผลกับความแข็งการแตกตัวของยาครับ แล้วก็มีการเคลือบ ก็ต้องมี qualification เครื่องเคลือบระบุ CPP อย่างอุณหภูมิอัตราการสเปรย์พวกนี้ สุดท้ายก็การบรรจุ หรือ 3.2.8 ก็ต้องมี qualification เครื่องบรรจุแผง blister พิสูจน์เรื่อง seal integrity ความสามารถในการซีลนะครับ
โห ฟังดูเอกสารเยอะมากเลยนะคะ แล้วมีเอกสารตัวไหนที่แบบเป็นบทสรุปสำคัญเลยค่ะว่ากระบวนการทั้งหมดนี้โอเค ผลิตยาได้คุณภาพสม่ำเสมอจริง
ตัวนั้นก็คือ Process Validation Report หรือ PV Report ครับ อันนี้สำคัญมาก เป็นการสรุปผลการผลิตจริงอย่างน้อย 3 หลอด เพื่อยืนยันว่ากระบวนการที่เราออกแบบมาเนี่ย ผลิตยา Press to Roll ได้คุณภาพตามสเปคสม่ำเสมอ ถ้า PV ไม่ผ่านก็คือจบครับ กระบวนการยังไม่พร้อมผลิตขาย
ที่เป็นยาแอนติบอดีได้ยินบ่อยๆว่ากระบวนการคือผลิตภัณฑ์ เลยอันนี้เอกสารคงละเอียดกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ยาไบโอเทคนี่ซับซ้อนกว่ามาก แล้วก็อ่อนไหวมากด้วย กระบวนการ upstream หรือการเพาะเลี้ยงเซลล์เนี่ย เราต้องเหมือนกับเลี้ยงเซลล์ให้เป็นโรงงานครับ เซลล์มันไวมาก ต้องคุม CPPs เช่น pH อุณหภูมิ หรือ DO คือออกซิเจนที่ละลายในอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ย เป๊ะๆเลย
แล้วเอกสารสำคัญของ Upstream มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี qualification report ของ bioreactor หรือถังปฏิกรณ์ชีวภาพ แล้วก็มี SIP validation หรือ Steam in place validation อันนี้สำคัญมาก คือยืนยันว่าเราฆ่าเชื้อถังได้สนิทจริง ๆ ก่อนจะเริ่มเลี้ยงเซลล์ล็อตใหม่ ส่วน downstream หรือการทำให้บริสุทธิ์ อันนี้เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยครับ คือเราต้องแยกโปรตีนยาที่เราต้องการออกจากสิ่งปนเปื้อนอื่น ๆ อีกเพียบเลย
ฟังดูท้าทายมากค่ะ
ใช่ครับ CPPS ที่สำคัญก็เช่น flow rate pH conductivity ตอนทำ chromatography เอกสารสำคัญก็เช่น qualification report of chromatography skid แล้วก็ต้องมี viral filtration validation เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีไวรัสปนเปื้อน หรือ column lifetime validation ดูว่าคอลัมน์ที่ใช้แยกเนี่ย มันใช้ได้ดีแค่ไหนกี่ครั้ง และสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ คือ aseptic filling หรือการบรรจุแบบปลอดเชื้อ อันนี้ห้ามปนเปื้อนเด็ดขาดเลย เอกสารที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ Media Fill Simulation Report ครับ
Media Fill นี่คืออะไรนะคะ
มันคือการจำลองกระบวนการบรรจุจริง แต่ใช้แค่อาหารเลี้ยงเชื้อแทนยาครับ เพื่อพิสูจน์ว่าทั้งกระบวนการคนทำงาน สภาพแวดล้อมปลอดเชื้อเนี่ย สามารถทำงานได้โดยไม่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไปจริง ๆ
อ๋อ เป็นการทดสอบที่เข้มงวดมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหลังจากยาได้อนุมัติไปแล้วล่ะคะ เช่นเคสยาเพรสโลเนี่ย อนุมัติไป 2 ปีแล้ว อยากจะเปลี่ยนเครื่องตอกยาใหม่ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้เข้าเรื่อง change control หรือการจัดการการเปลี่ยนแปลงเลยครับ เริ่มต้นวิศวกรก็ต้องยื่น change request ก่อน จากนั้นก็จะมีทีมสหสาขาเลยครับ วิศวกรรม ผลิต QA QC RA มาช่วยกันประเมินผลกระทบหรือ Impact Assessment
ประเมินเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ดูว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันกระทบ validation เดิมไหม กระทบการทดสอบอะไรหรือเปล่า กระทบ GMP ไหม แล้วที่สำคัญคือกระทบการยื่นเอกสารกับอย.หรือเปล่า อย่างการเปลี่ยนเครื่องจักรหลักแบบเนี้ยทาง RA หรือฝ่ายทะเบียนยา เขาก็จะประเมินว่าเป็น major change ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องยื่นขออนุมัติก่อนเปลี่ยนแปลง อย่างในอเมริกาก็อาจจะเป็น PAS หรือในยุโรปก็เป็น Type 2 variation
หมายความว่าต้องรออย.อนุมัติก่อนถึงจะเปลี่ยนเครื่องได้
ใช่ครับ ต้องรออนุมัติก่อนเท่านั้น จากนั้นวิศวกรก็ไปทำ IQ OQ PQ เครื่องใหม่ ทำ PV ล็อตใหม่โดยเครื่องใหม่ แล้ว RA ก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทำเป็น eCTD sequence ใหม่ ส่งยื่น พออย.อนุมัติกลับมา ถึงจะใช้เครื่องใหม่นี้ผลิตยาขายได้ครับ
โอ้โห ขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วการรออนุมัตินี่นานไหมคะ ปกติ
ก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่หน่วยงานกำกับดูแลเลยครับ อาจจะหลายเดือนอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบแผนการผลิตหรือ supply chain ได้เหมือนกันครับ เป็นความท้าทายที่ต้องวางแผนดีๆ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่อย.มีคำถามกลับมาบ้างล่ะคะ สมมุติถามเรื่องคุณภาพระบบน้ำบริสุทธิ์หรือ Purified Water System เนี่ย เราควรจะตอบยังไงให้เคลียร์คะ
การตอบคำถามอย.เนี่ยต้องทำงานเป็นทีมครับ วิศวกรที่รู้ข้อมูลเทคนิคลึกๆ ต้องทำงานกับ RA ที่เข้าใจว่าอย.ต้องการอะไรหรือมองมุมไหน
คือไม่ได้แค่โยนเอกสารทั้งปึกให้ใช่ไหมคะ
ไม่ควรเลยครับ ควรจะเขียนคำตอบสรุปที่มันชัดเจนตรงประเด็น แล้วค่อยแนบหลักฐานที่คัดมาแล้ว เช่น อาจจะเป็นตารางสรุปผล PQ ระบบน้ำรายปีเทียบกับเกณฑ์ หรือ P&ID ของระบบน้ำ หรือสรุปผล validation การฆ่าเชื้อระบบหรือ sanitization นะครับ
ค่ะ แล้ว RA ก็จะเอาข้อมูลนี้ไปจัดรูปแบบตาม eCTD ส่งกลับไป
ถูกต้องครับ ทำเป็น eCTD sequence ใหม่ ส่งให้อย.ครับ
ฟังดูแล้วทักษะความเข้าใจทางด้านเทคนิค แล้วก็เรื่องกฎระเบียบ CTD CCTD เนี่ย เป็นอะไรที่มีค่ามากเลยนะคะ น่าจะเปิดโอกาสในสายงานได้เยอะเลย
ใช่เลยครับ วิศวกรที่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยมีเส้นทางไปต่อได้เยอะมากครับ อาจจะเป็น Project Engineer ที่ออกแบบโปรเจกต์โดยคิดถึงเรื่องเอกสารแต่เนิ่นๆ หรือเป็น Validation Specialist ที่ดูแลข้อมูลสำคัญในมอจู3โดยตรง หรือเป็น Maintenance Reliability Engineer ที่ต้องดูแลให้เครื่องจักรมันอยู่ในสถานะ validated ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งข้ามสายไปทำ regulatory affairs ด้าน CMC หรือ Chemistry Manufacturing and Controls ก็ได้ครับ เป็นเหมือนล่ามแปลภาษาเทคนิคให้อย.เข้าใจ ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นที่ต้องการสูงมาก หรือจะเป็น consultant ที่ปรึกษาไปเลยก็ได้ครับ
สรุปได้ดีเลยค่ะว่าจริง ๆ แล้ววิศวกรในอุตสาหกรรมยาก็เหมือนเป็นผู้พิทักษ์คุณภาพและความปลอดภัยของผู้ป่วยคนหนึ่งเลย การเข้าใจภาษา CTD เนี่ยช่วยให้เราสื่อสารกันได้ทั้งในองค์กรแล้วก็กับหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะผลิตที่ไหนในโลกก็ตาม
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมากเลยนะคะ ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า ในงานที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ มีเอกสารหรือข้อมูลทางเทคนิคส่วนไหนบ้าง ที่อาจจะกลายเป็นส่วนสำคัญของเอกสาร CTD ในอนาคตได้ แล้วเราจะเริ่มเตรียมตัวเตรียมข้อมูลพวกนี้ให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆ ได้ยังไงบ้างค่ะ